ให้ค่ะพี่รุ่นนี้นะคะเป็นเสื้อนะคะพี่เป็นลูกไม้เนื้อนิ่มแบบนี้นะคะพี่เป็นเกล็ดไขฟูงานสวยมากๆค่ะ ชายสวยมากๆนะคะพี่ซับในเนื้อหนายังดีลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะพี่ยังซักนิ่มค่ะ แขนนะคะพี่เป็นแขนใหญ่ใส่สบายนะงานเป็นคอกลมนะคะด้านหลังนะคะเป็นผ้าลูกไม้แบบนี้ค่ะพี่งานสวยมากๆนะคะตัวนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบความยาวยี่สิบแปดนิ้วงานเป็นเสื้อลูกไม้เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะพี่ชายสวยมากๆนะ อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวยี่สิบแปดนิ้วนะคะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยนะให้พี่แค่เอาไปเลยนะคะพี่ราคาพิเศษสองหนึ่งเก้าพอ รุ่นนี้นะคะเป็นชุดเป็นเสื้อลูกไม้เลยนะทั้งตัวเลยนะซับในอย่างดีค่ะสีนี้นะคะพี่สีฟ้านะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีโอรสค่ะ สีนี้นะคะพี่เป็นสีกรมนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะคะสีนี้นะคะพี่สีม่วงนะคะงานสวยมากๆพี่ดูชายนะ ไม่ได้ตัดชายตรงนะคะพี่ให้พี่แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้นสีนี้สีเขียวค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกลีบบัวหรือจะเรียกสีกะปิก็ได้นะคะ สีนี้นะคะพี่เป็นสีส้มอิฐนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวอยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะคะและสีสุดท้ายนะคะพี่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะเป็นสีเป็นสีเหลืองทองค่ะค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ดูเนื้อลูกไม้นะงานสวยมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่สองร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะพี่